ชวนทำมันบดแบบโฮมเมดกินกับไส้กรอกสไตล์ยุโรปกันค่ะ เป็นอีกเมนูที่ทำง่ายมาก อร่อยเข้ากัน เสิร์ฟใครมีต้องหมดเกลี้ยงแน่นอนค่ะ มาค่ะ อย่างแรกก็เอามันฝรั่งหั่นชิ้นมาต้มพร้อมกับเกลือก่อนนะคะ พอเขาสุกนิ่มดีแล้วก็ตักออกมาบดได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะใส่เนย คุกกิ้งครีม เกลือ แล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยค่ะ เท่านี้ก็ได้มันบดแบบง่ายๆแล้วค่ะ ส่วนไส้กรอกตัวจบพระเอกของวันนี้ ยินสั่งมาจากร้าน Franz and Son นะคะ ร้านนี้เขาเป็นไส้กรอกสไตล์ยุโรปแบบโฮมเมดเลยค่ะ ไส้กรอกสดแบบพรีเมียมที่ปราศจากไนเตรตไนไตรท์และสารกันบูดด้วยค่ะ ส่วนวิธีการทำให้สุกเขาก็มีบอกหลังแพ็กเกจแบบนี้เลยค่ะ นี้ยินใช้เป็นแบบย่างด้วยเตาไฟฟ้านะคะ ง่ายแล้วก็สะดวกเพราะเราสามารถเลือกระดับความสุกได้เองเลยค่ะสำหรับไส้กรอกวันนี้ยินก็สั่งมา 4 แบบเลยค่ะ มีทั้งไส้กรอกสดสไตล์อิตาเลียน ไส้กรอกเยอรมันรสชาติไทย ไส้กรอกสดสไตล์อังกฤษ และไส้กรอกสไตล์ฮอทดอกดั้งเดิมค่ะ ส่วนเนื้อไส้กรอกของร้านนี้เขาก็จัดเต็มไปด้วยเครื่องเทศเลยค่ะ ทั้งยังเนื้อแน่นได้กลิ่นอายสไตล์ยุโรปแท้ๆเลยค่ะ เท่านี้ก็เอาไส้กรอกกับมันบดมาจัดจานพร้อมเสิร์ฟกับเครื่องเคียงที่ชอบได้เลยนะคะ ใครที่อยากกินไส้กรอกพรีเมียมส่งตรงถึงหน้าบ้าน กดสั่งได้ง่ายๆที่ GrabFood เลยค่ะ หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆก็มีด้วยนะคะ